แมลงสาบเกิดจากไหนก็คือเกิดจากความสกปรก
สวัสดีค่ะตอนนี้ <laughs> ตอนนี้กำลังมานั่งฟังเทศนากันเกี่ยวกับโรคโควิด
กับมีเชื้อโรคอ่ะ มันก็ไม่ต่างกับไอ เออมันก็ไม่ต่างกับไอ
ว่าโรคโควิดเนี่ยมันติดต่อกันได้ยังไงนะคะ
เชื้อโรคต่างๆ โอเค
จากคุณสมศักดิ์จันทวงศ์นะคะ
เออไวไวไวรัสที่ที่เราพูดกันนี่เหมือนกันนะ
แต่ว่า พูดแสง
มันก็เกิดแบบเหมือนกับไข้หวัดใหญ่
<laughs> พูด
เจ้าค่ะ
เจ้าเจ้าข้าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคนเจ้าข้าก่อน อันนั้นคือ อันนั้นคือฆราวาสนั่งฟัง <laughs> ดูนะ
ต้องห่างกันนะคะต้องระยะห่าง
ห่างห่างจาก
ระยะห่าง อันนี้มาตกปลาน้ำแข็งกันนะคะ
ไม่ว่าที่เราเขาใส่ เอาใส่ไม้ซ่าเนอะ
<laughs> อันนี้ระยะห่างนี่ สิบสาม ฟุตนะคะ New rule, guys, new rule, thirteen feet away from each other, not six feet anymore. So and also your shoe, when you walk outside, make sure that you keep them outside. Anything outside, keep it out. Uh, this one is the ice fishing in Anchorage, Alaska. So the thickness of the ice from above the surface down, uh, at least approximately twelve feet, เอ้ย twelve inches นะคะ สิบสอง ฟุตนะ เอ้ย ไม่ใช่วะ สิบสอง นิ้วนะคะ สิบสอง นิ้วในความหนานะคะ ตอนนี้ก็มานั่งตกปลาน้ำแข็งกันเด้อพี่น้องเอ้ย นั่น ภาษา
ภาษาอะไรก็มีหมดละฮะ
ภาษาอะไรก็มีหมดเด้อในเนี่ย มาเด้อ มาพี่น้องเอ้ย มาตกปลาน้ำแข็งกันเนอะ Yep, ice fishing in Anchorage, Alaska right now that I am presenting to you. Hello, Annie. Hello, hello. This is น้องเปิ้ลนะคะ น้องเปิ้ลมาก่อนชาวบ้านเลยนะคะ
สวัสดี
น้องเปิ้ลก็ได้ยืนมากกว่า สิบสาม ฟุตนะ
ห่างไว้ก่อนนะคะห่างไว้ก่อนนะคะต้องพร้อม
อ่าฮะ <laughs> ใช่
เดี๋ยวดึงหน้ากากก่อนค่ะหน้ากากก็พร้อมนะคะ
หน้ากากก็พอ
ค่ะได้นะ
โอ้โห ต้องต้องหน้ากากเหลือตรงนั้นนะนะ
ไม่ได้ค่ะต้องพร้อมค่ะ
ฮัลโหล
เป็นคนแปลกหน้า
อ่าฮะ So yeah, I am here in I don't know what lake called, but anyway.
ชินนี่
ฮะ
ชินนี่ ชินนี่เล็ก
จะบอกดีไหม
เออไม่ต้องบอกเนาะ
<laughs> Some lake in Anchorage that I just discovered just today because my friend called me. <laughs> So you know we
ที่นี่เล็กค่ะที่นี่เล็ก
we we have we have chance to get out the house today. You know who cares? So what? Otherwise, I would eat bats every night <laughs> like you like I used to. นะคะ I gonna go ahead and show you นะคะ การตกปลาน้ำแข็ง ice fishing, how they do, okay?
นู่นนู่นโชว์นู่นเลยเนี่ยปลามันตกเองค่ะมันกระโดดมาเองนะคะจับได้แล้วมันก็กระโดดขึ้นมาฝั่งเอง
เอ้ยเดี๋ยวกันเด้อันนี้ อันนี้คุณสำลิดนะคะ คุณสำลิดอันนี้น้องชายของน้องปั้นเขาบอกว่านอนคนละห้องกัน <laughs> นี่
เขาเป็นปี้น้องกันนะคะเขาปี้น้อง
เป็นปี้อ่าเขาบอกว่าเป็นปี้น้องกันนะคะ เป็นปี้น้องกันเนี่ยนะฮะอันนี้นะคุณสำลิดมีเอาอะไรใส่ในนั้นอ่ะ
หนอนครับ
เบ็ด
ใช้หนอนตัวเอง
หนอนอะไรวะ
ใช้หนอนตัวเองค่ะ
หนอนตัว <laughs> ทุเรศ เขาดูถูกเจ้านะ หนอนเจ้าขึ้นมาเล็กแท้วะ
เขาไม่ได้เอาหนอนไปแล้วเขาซื้อมาเป็นของเขาเองอ่ะเขาไม่ใช่หนอนตัวเองเหรอเอ๊ะ
<laughs> Okay, so right now uh, I see someone throw away the fish right here.
โอ้ที่ไหนล่ะน้องตักน้องตกได้น้องก็วางตรงนั้นก่อน
<laughs> อ๋อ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 น้องปั้นน้องปั้นปั้น she claimed this is hers.
โทรเวที่ไหนล่ะ
<laughs> So this is the uh, ว้ายตายแล้ว It's still alive. <laughs> ตายแล้วห่วยยังยังมันยังมีชีวิตอยู่เลยว้าย
ก็บอกไงปลาเนี่ยตายยาก
อะไรวะ uh Annie uh how did you dig a hole? Well, the hole is already existing, so you just only need the uh, uh to bring you an act.
Oh, when you come, when you don't have hole,
อะ
dig, dig, dig the hammer, then you know.
อะไรนะใหม่นะพูดใหม่นะ
Okay, the ice cover, okay?
โอเค
So you come with the hammer,
อ่าฮะ
take the hammer and knock, knock, knock. Then you take this scoop it out, okay? เนี่ยเนี่ยเนี่ย
With existing hole, right?
You see? Then the hole will be open again.
Oh, so existing hole she talking about, she used the axe
Yeah. Everywhere does it have hole.
or a hammer
Mm-hmm.
to knock on it, and then she used the strainer to scoop it out.
Yeah, แล้วก็ See?
Just something really easy, easy, easy to do. Yep, because somebody else already drill a hole for us.
Yep. Sometimes people come with the door, you see? The drill, they drill their own hole.
Oh, the auger, auger, auger.
ไอ้นอกที่ที่ที่ปั่นน้ำแข็งด้วยนะ
เออ auger เขาเรียก auger
The drill hole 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 make hole no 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 ตรงไหน
เออก็นะ คะ นี่คือบรรยากาศ ที่ อ่าอยู่กลางแม่น้ำนะคะ เห็นไหมหน้าหน้าเนี่ยแบบเลือด <laughs> แดง cold a little bit. So yep, this is it.
เย้ฮะฮะก็อยู่สดสด
อ่าน้องเปิ้ลน้องเปิ้ลเล่นปลาแล้วเฮ้ยเอาเอาเข้าไป
อืมมันก็มีให้เล่นนะนี่
อ่าอ่าคุณสมศักดิ์
กำลังดี
ทำอะไรเอ่ยเออกำลังดีใช่ไหมไหนดูซิ
สายนี้กำลังกินเลยนะคะเนี่ยปลาแดดเดียวอู้กรอบนอกนุ่มใน
อ่า <laughs> ปลาแดดเดียวกรอบนอกนุ่มนุ่มในนี่คุณสมศักดิ์จะไป drill new hole ใช่ไหม
ไม่ค่ะโฮมันมีอยู่แล้วค่ะ
เอาเหรอเฮ็ดยังคุณสมศักดิ์เฮ้ยเดี๋ยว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 
ไม่ได้
แม่นอย่าพึ่งสิให้มันดึงลงไปอีกหน่อยจี้นี่นะคะนี่คือ existing holes that somebody else drill it and wow ดู look, someone wasting the fish, small fish. นี่คุณสมศักดิ์ปลาตัวน้อยๆจังสิ เป็นอย่างแล้วนะ
อ๋อแล้วอ๋อแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวก่อนยังเดี๋ยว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 ปลากำลังติด นี่นี่นี่เดี๋ยวก่อนนะคะ So the way you check the fish นะคะปลาจะต้องว้ายอย่าพึ่งสิให้มันดึงก่อนเนี่ยแม่มันแค่จิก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 ห้วยเนี่ยก็ใจร้อนจังเว้ย <laughs> นี่นะคะ ตรงปลายเนี่ยมันจะกระดึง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 นั่นคือ
มันจะเช็คเช็ค
ปลาที่อยู่ข้างในเนี่ย มันยังเล่นอยู่ ต้องรอให้หัวปลาเนี่ยมันเอ้ยไม่ใช่ให้หัวเบ็ดเนี่ย มันลงตุ้ยขึ้นไปแล้วก็ดึงฟุดเลยนะคะถ้ากระดึกกระดึกก็ไม่ต้องไปดึงมันเสียเวลา นะนี่ก็คือ existing hole right here. This is existing hole นะคะ So you only gonna have to bring a hammer and just kind of break the ice in here. But this is not a hammer. This is one is my uh, umbrella นะคะก็ we're gonna have to see. ยังไม่ได้เลย <laughs> ก็เมื่อกี้นี้นะคะก็ได้โชว์นะคะได้โชว์รูน้ำแข็งนะคะรูชูน้ำแข็ง Big fish couple years old. Yeah, I know, big fish couple years old. Yes, actually they have. Oh, look, look, look on the the other side right there. So those couple, those uh, dad and son, they use the axe to make a hole. Yeah, they bring their own auger. So yeah, it's a little bit cold now, so a little boy have a, a little bit of trouble, so he can scoop out the ice. Yeah, I, I guess the dad already used the auger, the one that lay down there, to draw the ice hole already. เป็นไงคุณสมศักดิ์ยังโอเค
เงียบเลยตอนนี้
เงียบเลย
เอาละเอาละเอาละ
โอ้ยเดี๋ยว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 รอดูกันนะแฮปลุ้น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 โอ้ย
โอ้ยตัวเบลอเลย
ไหนปลาตัวอะไรวะเดี๋ยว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 ปลาตัวกระติดนึกเว้ย
ตัวใหญ่อันนี้ตัวใหญ่
อันนี้ปลาอะไร landlocked landlocked ป่ะ
ไม่ใช่ไอไอปลาเท้าตัวเล็ก
ไม่ใช่ปลาเทราอันนี้ไม่ใช่ปลาเทราอันนี้ปลาอะไรวะเดี๋ยว
เหรอ
ปลาอะไรก็ไม่รู้ Hey, anyone know what kind of uh, fish this is?
แล้ว หลอดมันขาว
<laughs> ใหญ่มาก <laughs> เดี๋ยวก่อนมันมีปลาเลยนะ ปลาพันธุ์ปลาเทราปลา landlocked แล้วก็ปลาอะไรว่า อีกอันนึงอะจำไม่ได้ Can't can't remember what kind of fish that is though. The yellow side. ปลาอะไรวะ มัน โอ้โห มันเนี่ย ถ้าเกิดมัน big นะ it's the best eating เลยนะ
โอ้ยนั้นชาอาทิชา
Char เออ char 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 Arctic char Arctic char yeah.
ชา ชา
You at the Long Lake? No. อ่าอะไรวะ
ไอ้นั้นมีอยู่อ่าที่ King Cape Park King Cape
Lake อันเนี้ยอันเนี้ยชื่ออะไร
ฮะ
อันเนี้ยชื่ออะไรอันเนี้ย
จำไม่ได้เหมือนกันไอ้เพื่อน
ชิด Chitney Lake Chitney Lake
ที่นี่เล็ก
yeah. ไหน Yeah, we are at Chitney Lake. Chitney Chitney เช็ด Chitney Chitney <laughs> The Long Lake have uh ตรงไหนนะ Delong Lake มันอยู่ใกล้ บ้านเราไม่ใช่เหรอ
Delong Lake by the Jewel Lake Road.
By Jewel Lake Road, Delong Lake. Yeah. Yeah, just something for us to do. Whoever live in and around Anchorage or Alaska, you know, you know, it's better than just keep yourself indoor. So if you see out there, can you see that? People are making an ice hole. ได้ไหมได้ไหมว้าย Oh my sweet เราต้องรอดูเราต้องรอลุ้น รอลุ้น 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 รอลุ้นนะคะ รอลุ้น สวัสดีปีใหม่ค่ะ มนทิราจริงใจ สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ Happy New Year Happy สงกรานต์ Day รอลุ้นอยู่นะคะ แม่ดีนะที่เราไม่ตก <laughs> มันหนาว
อืม หนาวเหรอ
ฝนตก อืม ฝนตก
มันหนาวโอ้จิวเล็กได้เยอะนี่เข้าเคยไปจิวเล็กเกาะ
อ๋อ จูเลกอะจูเลกเยอะอะ
อืม
Jewel Lake is always good. So I bring my own umbrella right here because it is have precipitating rain right now.
อ้อมไม่เว้นหลอดนะที่นี่นะ
So Alaska is not that too cold today. It's very raining day today all day long. So it's kind of wet, wet snow. While the ice still deep enough for uh, for everyone uh, to be safe on the ice. So I'm gonna go ahead and show you around the lake นะคะ Chitney Lake right here. นี่เห็นไหมคะ ไอดาปอมคุณป้อม ฟันนี่สนุกจังใช่ค่ะ สนุกมาก นี่ต้องขอบคุณคุณสมศักดิ์นะคะ ที่ชวนมานะคะ นี่คุณสมศักดิ์ดูท่ายืนของคุณสมศักดิ์
สวัสดีทุกคนสบายดีปีใหม่
นี่คือเพื่อนตกปลานะคะ ไม่ว่าจะไปที่ไหน เดี๋ยวอาทิตย์หน้าวันที่สิบห้าหรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวจะไปตกปลา halibut กัน นี่ปลา halibut นี่ต้องไปแบบต้องขับรถยาวหน่อย นี่นะคะคือคือบรรยากาศที่อยู่รอบๆนะคะ แล้วก็มี holes นะคะ ก็มีรูนะคะ รูน้ำแข็ง รูน้ำแข็งนี่เพิ่งเจาะกันนะคะ แล้วนี่ก็คือรูเก่านะคะ อันนี้คือรูเก่านะคะ this one old old fishing hole นะคะ ถ้าเกิดใครอยากได้ hole ในรูอันนี้นะคะ ก็เอาค้อนมาทุบเอาเปี้ยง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 นะคะ ยังยังต้องรอดู ต้องรอดู สวัสดีค่ะที่วารักเจริญ Hi Wang Lee, what is the time there? What time is it now? กี่โมงแล้วน้องเปิ้ล
กี่โมง
Four o'clock afternoon Wang Lee, four o'clock afternoon right now. อันนี้ตอนนี้บ่ายสี่โมงนะคะ นี่เวลาเดินทางไหนนี่ต้องรอต้องมองดูว่าน้อยจะเดินทางไหนนะไม่งั้นนะเดี๋ยวตกหลุม ไม่ใช่ตกหลุมรักนะแต่ตกหลุมปลา
ตกหลุมรัก หลุมปลาเยอะนะคะระวังนะคะตกหลุมปลานะ
หลุมปลานะคะ ตกหลุมปลา น้องมีนสวัสดีจ้า
ทำ ตุ้มตุ้มตุ้ม
โอ้โห มีน้องเปิ้ลนี่แหมชนะเลิศเลยเฮ้ยตัวเริ่มเติมเลยดู
อืม
บ้านเริ่มเติมเลย
ตัวเดียวก็อยู่ท้องแล้วค่ะได้วันละตัวก็พอไม่ต้องเอาเยอะ นะคะ
<laughs> ไม่ต้องไปเยอะ
เรา อ่าฮะ อยู่ประหยัดอย่างพอเพียงนะคะช่วงนี้
อยู่อย่างพอเพียงนะคะ
ต้องประหยัดด้วยค่ะ นี่เห็นไหม
นี่เขามีการเล่นปลาเล่นกระดิ่ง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 อยู่นั่น
นี่ กระดึงกระดึงทำว่าแบบว่าเหยื่อมันยังมีชีวิตอยู่
อ่า เหยื่อมันยังมีชีวิตอยู่
นะคะ เราต้องล่อค่ะ
โอ้โห แต่พี่น้อยตอนนี้เย็นมากแล้วเนี่ย เดี๋ยวอีกหน่อยพี่น้อยต้องไปแล้วว่าความสุขเล็กๆน้อยๆที่ได้มานะคะ
ความสุขเล็กๆน้อย
โอ้นั่นอะไรนะ
ๆถ้าไม่ได้ออกจากบ้านนี้จะบ้าแล้ว
ถุงเหยื่อหรือถุงเหยื่อคนวะน่ะ
ฮะ
น่ะเหยื่อคนหรือเหยื่อเหยื่อปลาน่ะ
อ๋ออันนี้เหยื่อเหยื่อปลาค่ะ
อ๋อเหรอ
ก็หั่นไว้เป็นถุงๆนะคะ
อ๋อเหยื่อปลา
เผื่อใครมาไม่มีเราก็แบ่งๆกันค่ะ
อือหือ อ่ะอันนี้เขาป้องกันโควิดโดยตรงนะคะ แบบยืนอย่างเงียบสงบไม่มีการพ่นเชื้อให้ใครทั้งสิ้น
เนี่ยย้ายละเลยย้ายรูแล้วย้ายมองมองหารูรู
ย้ายรูอีกแล้ว คุณสมศักดิ์
รูไหนดีรูไหนดี
หารูใหม่อีกแล้ว
หารูหารูรูหาย
รูหายนี่นี่รูคุณอยู่นี่
รูพี่อยู่นี่ค่ะพี่รูพี่อยู่นี่ ต้องมองหารูนะคะมองผิดไปทั่วแล้วเนี่ย
คุณสมศักดิ์ต้องต้องมาเอารูเก่าแล้วรูใหม่ไม่ดี นี่รูรูใหม่เอ้ยไม่ใช่รูเก่า
อันนี้รูเบลอ
เห็นไหมคะรู รูเก่าเขาอยู่นี่เห็นไหมดูดูน้ำลึกเห็นไหมน้ำลึกมาก อ๋อ แป้ง ได้ <laughs> ได้สี่ตัวละ ไหนถุงถุงอยู่ไหนถุงคุณสมศักดิ์อยู่นะ ถุงคุณสมศักดิ์ไหนโชว์ปลาหน่อย แป้งต้องการจะมองดูแป้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะถุงปลาอยู่นี่เดี๋ยวนะ
แง่เลยถุงสีน้ำตาลน่ะนะ
นี่นะคะ ปลา นี่เห็นเปล่า ปลาได้แล้ว ว่าย
เมื่อวานเขาได้กับแม่นเวลานี้ก็
นี่นะคะนี่เห็นไหม
เออ สี่ห้าสามสี่โมง
หนาวสุดยอด <laughs> ไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ โอ้หนาวมาก I'm so very cold. <laughs> สวัสดีจ้าน้องมิ้น ลูกพี่สวัสดีลูก
มิ้นไหน
ฮะ
มิ้นไหน
มิ้นอีกมิ้นหนึ่งไม่ใช่มิ้นมิ้นเมืองไทย ไอ้ไอ้มิ้นเรามันมิ้มไม่เหรอ มิ้มปรากฏรัดอ่ะไอ้นั่นมันน้องมิ้ม ลูกแนนแม่อยากไปจับด้วยมาสิลูกเอ้ยเดี๋ยวก่อนให้โควิดมันหายก่อนแล้วค่อยมา เพราะว่า ถ้ามาตอนเนี้ยเขากักตัวเด็ดขาดเลยอ่ะ Hi Caesar Alexander, where you are at Julek? No, actually in uh ชิดชิดลิชิดอะไรวะ ชิดชิดหน้าเหรอ
ชิดหน้าเล็กเหรอ
ไม่ใช่มันชิดอะไรวะ
ชิดนี่
ชิดนี่ชิดนี่ Lake. Yeah, we are at Chitney Lake right now, so here you go. I just gonna have to show you around. I don't know what, this is my first time here too though. I usually go to Ju Lake or Sand Lake or the Long Lake. The Long Lake usually people always uh, not people, the government always uh, put out a lot of salmon and a lot of trout in uh, the Long Lake. The Long Lake อ่ะเข้าไป ไปอ่าตุนปลาไว้เยอะ Yeah. Yep, that is awesome. Yeah. And this is the biggest the biggest one. <laughs> Have to lay this one around. It not go to the back yet. This one น้องเปิ้ล she got 'em. Yeah. This one in Chitney Lake. <laughs> Or or another word, Chidi Lake. <laughs> Chidi Lake. Chidi Lake.
ชิ้นนี้เลขกลายเป็นชี้ดีเลขแล้ว
เออกลายเป็น Chidi Lake แล้วครับ Yeah, I have to bring my own umbrella here because today we have quite a bit of rain. Can you see that dripping rain right there on uh, above my uh, umbrella? <laughs> เมื่อกี้นี่รูไหนไอตัวใหญ่อะรูนี้เหรอ
ดูนี่แหละ
เฮ้ยดูรูเล็กๆแต่ได้ปลาใหญ่ๆวะเฮ้ยไม่เกี่ยวกันว่ะ ไอ้ยังเอ้าโถ่ นึกว่าผูกกระป่า
ก็โทรถามปลาว่าเมื่อไหร่มันจะมานะ ที่นี่ก็โทรถามก็ได้นะปลาก็มี cell phone แล้วทุกวันนี้
อันนั้นคุณสมศักดิ์กำลังโทรคุยกับปลาอยู่นะคะ ว่าปลาจะได้กี่ตัว บอกปลาเอ้ยปลาจงมาหาหาเบ็ดจักหน่อยเนี่ย Hi Caesar. Caesar Alexander said eat eat him the best fish as far as I'm concerned. I know, huh? You gonna eat it raw? Caesar, have you eaten raw? <laughs> I don't know. I haven't eaten raw yet. But you know, the fresh uh, lake fish is always like the first catch. You gotta have to eat them right away because it's better that way. Or you can preserve them by just salt it, salting them and then dry it. รอลุ้นกันไปรอลุ้นกันไปนะคะ รอลุ้นกันไป
ตกปลาต้องใจเย็นๆ ต้องมีความสุขกับมัน
เออตกปลาต้องใจเย็นๆ ต้องมีความสุขกับมันแมนอยู่แล้ว โอ้แต่ตอนนี้นะคะ นิ้วอีฉันหงิกแล้วค่ะ เย็นมาก
Be patient.
หงิกมาก โอ้ เดี๋ยวก่อนเอาอะไรมาหุ้มมือ หนาวมาก ตอนนี้นะคะ มืออีฉันหนาวมากเลยอะ เดี๋ยวก่อน นี่ฮ่า เสื้อตัวนี้มันก็ดีอย่างหนึ่งเพราะมันมีรูให้ มาคุมมือ เออ ใช่ My friend, you cook it and I'll buy it. <laughs> Oh my dear, I always make all kind of food for sale. So I'll make a meatball again, and you like fish, I'll make you fish. Boy. <laughs> Yeah, I'll make meatball and I'll make the uh, <clears throat> Thai chili sauce. I don't think you can hand you can handle Thai chili sauce though. I'm gonna make the น้ำพริกหมูกรอบนะคะ น้ำพริกหมูกรอบ
อืมกินหมูกรอบ
อืม น้ำพริกหมูกรอบแซ่บๆ <coughs> สำหรับคนที่อยู่ใน quarantine ไง ไม่ต้องไปตำเสียให้ยาก <laughs> แล้วก็เดี๋ยวจะทำอี น้ำปลาแดกไฮโซเอเขาเรียกอะไรนะ ปลาแดกสมุนไพรปลาแดกสับสมุนไพรแต่แบบสุกนะไม่เอาดิบ <coughs> เฮ้ยเชื่อไหมเนี่ย ถ้าพี่น้อยกลับบ้านแล้วพวก you จะได้กันเยอะมากเลย maximum เลยกลับบ้านทันทีเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่น้อยต้องรีบไปแล้ววะ
รีบไปละพี่ รีบไปละพี่
You know what? I think I better go home. Otherwise, if I'm staying here, all these fishermen are not gonna get fish. <laughs>
You better hurry up, go home.
มาแล้ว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 นั่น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 
คนมาแล้วใช่ไหม
เออ คนมาละ
นึกว่าปลามาแล้วไอ้ที่มาแล้วมาแล้วนี่คนใช่ไหมทั้งคนทั้งหมาเลย
คน คนทั้งคนทั้งหมาเลย <laughs> มันไหนวะ เอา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 เอ้ย I I lost lose the focus ไหนวะ อ๋อ อยู่โน่นเองคน yeah yeah yeah
เล่นเหรออย่าเพิ่งสิเธอรอพี่น้อยไปก่อน
Any kind of cooking?
ปุ๊บจะปลาจะมา
<laughs> โอเค Caesar <laughs> ไอ้เปิ้ลบอกต้องรอพี่น้อยไปก่อน
อย่าเพิ่งกลับเธอ
ไม่น่าให้ไอเดียมันเลยอะพอให้ไอเดียมันบอกว่าถ้าพี่น้อยอยู่แล้วมันไม่ได้ปลา
เออ วันแป๊บเดียวได้ตั้งสี่ห้าตัวอะไรวันนี้
<laughs> my,
เนี่ยเห็น ไหม
my friend my friend said like yesterday they were here and they just got here like not
A few a few minutes.
within an hour they already got like four five of them. Today I'm with them, <laughs> they got only one.
You are not lucky charm.
Lucky charm, lucky charm. Okay guys, so I think I'm gonna finish holding this cell phone right now because my hand is a little bit freezing. So before it get froze, I gonna have to keep my hands warm. If you sell to me, I have a dollars. Okay, well, any kind of cooking, I okay. Just follow my Facebook page. I usually post them. Okay. I just, just make it easy for you to eat, you know, like meatball that I made, you can just add into the soup, add into spaghetti, pasta, or just like pan fry them, dip in the sweet and sour sauce, or you can add in some kind of culinary, you know, stir fry them with vegetables. It's always good to eat. Okay, I will see you next time นะคะ ก็เดี๋ยวจะไปแล้ว สำหรับคนที่ชอบตกปลา ice fishing, this is it.